โอเคมาท่านี้กันต่อนะคะ โอเค เอามือวางไว้ตรงนี้ ใต้ก้นนะคะ แล้วเราลองกระดก ขาขึ้นมา ให้ก้นลอย ให้ก้นมันลอยจากพื้นนะคะ ตอนขายกขึ้นน่ะให้หายใจออก นะคะ พอเหยียดลง หายใจเข้า
Okay,
โอเค
I'll coming.
ready ลองสิบครั้งก่อนก็ได้นะคะ
Oh, no, no, no.
one สอง
Okay, ba ba ba.
สาม
Back.
สี่ ห้า หก
So.
แปด เก้า สิบเอ็ด สอง สาม สี่
Mommy, baby.
ห้า เวลารู้สึกโดนตรงนี้ หรือเมื่อยตรงนี้ให้ทำท่านี้ค่ะ
Ducky,
มันจะช่วยหาย
a ducky,
ให้หาย
a ducky,
ให้เราได้ก้นด้วย เห็นไหมช่วงขา ช่วงนี้
I
แล้วก็ช่วงก้น
O E I
นะคะ
O E.
โอเค ready
Go.
พร้อม
สองสี่หกเจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ด
three ท่านี้ไปสิบห้าทีนะคะ
ทู
อ่ะ
ยง
จะบอกว่า ถ้า ที่ยกขาขึ้นเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราจะได้ ช่วงท้องค่ะ กล้ามท้อง ช่วง lower abs ด้วยนะคะ ท้องกล้ามท้องด้านล่างด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ แพ็คที่หกอะค่ะ สร้างแพ็คที่หกได้ ท่าต่อไป เป็นท่า side plank นะคะ หัวดูหัว อ่ะ จะให้ดูขาก่อน สำหรับมือใหม่นะคะ มือใหม่
Ducky.
ขาไปงี้
Two two two.
มือใหม่ หรือคนห่างหายจากการออกกำลังกายไปนาน ทำท่านี้ได้ ยกตัวขึ้นมาขแมวค่ะ ส่วนข้อศอก ข้อศอก ข้อศอกแบบนี้ อ่ะ ข้อศอกแบบนี้นะคะ ยกขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนสำหรับใครที่ไหวแล้ว เหยียดขาไปเลยค่ะ ปลายเท้าทำแบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูปลายเท้าแบบนี้ค่ะ ไขว้ไขว้แบบนี้ อ่ะ เห็นยัง ยกตัวขึ้น อ่ะ นับหนึ่ง สอง นะคะ แขม่วท้องนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า ค้างไว้แป๊บหนึ่ง เก่งมากค่ะ
No. No.
อ่ะ ต่อไป ท่าเดิมเลยค่ะ โอเค อ่ะ มาดูมือ
Bye bye.
นี่นะคะ
ไม่
ใครไหว
อืม
เหยียดเหยียด ใครไม่ไหวเหยียดก็งอขาเข้ามา ลองเข้าแบบนี้ หนึ่ง สอง
S
แบบนี้ดูนะคะ
K
อ่ะ
M P L S
สอง
T U V
สาม สี่
W X
ห้า
Y
หก
Z
เจ็ด
A P A B C A B C. Not cool.
อ่ะ เปลี่ยนข้างทำค่ะ
Okay.
เมาเปลี่ยนข้างทำนะคะ สิบห้าที หนึ่ง สอง สิบห้าครั้งค่ะ สาม สี่ เห็นไหม เวลาเราเก่งค่ะ เราจะเห็นกล้ามเนื้อเราหมดเลย
ดูดู
สี่
จ้า
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า เห็นไหมคะ เราจะเห็นกล้าม ฮู้ ต่อไปจ้ะ อย่างนี้ one two three.